ชื่อสารประกอบเชิงซ้อนที่เป็น cationic complex บ้างนะคะ cationic complex cationic complex ก็คือ complex ประจุบวกนะคะ complex ที่ประจุรวมทั้งก้อนเนี่ยเป็นบวก ถามว่าจะมีการอ่านชื่อได้ยังไงนะคะ จริงๆการอ่านชื่อนี่อ่านเหมือนกันเลยค่ะ อ่านเหมือน กับ complex ที่เป็นกลางนะคะ หรือว่า neutral complex อ่านเหมือน complex ที่เป็นกลาง แต่การมีประจุบวกอยากให้พวกเรามองภาพแล้วเห็นภาพแล้วเข้าใจก่อนนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เป็น complex ที่มีประจุไม่ว่าจะบวกหรือว่าจะลบนะคะ เราจะต้องเขียน ส่วนประกอบก็คือโลหะ transition เขียนลิแกนอยู่ภายในวงเล็บปีกกาใหญ่อันนี้นะคะ วงเล็บปีกกาใหญ่อันนี้มีชื่อเรียกว่า coordination sphere ค่ะ coordination sphere คำว่า sphere แปลว่าอาณาบริเวณ เพราะฉะนั้น coordination sphere หมายความว่าเป็นอาณาบริเวณที่ เกิดพันธะ coordinate covalent นะคะ เพราะฉะนั้นข้างในนี้ก็จะประกอบไปด้วยโลหะนะคะ แล้วก็ประกอบไปด้วยลิแกนนะคะจำนวน n ตัว โดยที่เมื่อลิแกนกับโลหะเกิดสารเชิงซ้อนกันแล้วเนี่ยทำให้ประจุรวมของทั้งก้อนมีประจุเท่ากับ เป็นประจุบวกนะคะ สมมติว่าเป็น M ก็ได้ M บวก ถ้าเกิดว่าเป็น M บวกอยู่ในลักษณะนี้สารเชิงซ้อนตัวนี้จะละลายน้ำ โดยปกติจะละลายน้ำได้นะคะ ถ้าโมเลกุลไม่ใหญ่จนเกินไป หรือถ้าลิแกนไม่มีส่วนของสารอินทรีย์มากจนเกินไป ก็ละลายน้ำได้ ทีนี้ถ้าจะจับให้มันอยู่ในรูปของของแข็งชั่งได้นำไปหา สมบัติทางกายภาพอย่างอื่นได้ ก็จะต้องมีตัวดุลประจุนะคะ ตัวดุลประจุเราอาจจะใช้สัญลักษณ์แทนก็คือตัว x แน่นอนว่าถ้าจะดุลประจุก็ต้องดุลให้ทั้งก้อนมีความเป็นกลาง ถ้าก้อนนี้มีประจุ m บวก x ย่อมต้องมีประจุ m ลบนะคะ x ย่อมต้องมีประจุ m ลบ m ลบ ตัว x ตัวนี้เราจะมีชื่อเรียกเขาว่า counter ion ค่ะ counter ion นะคะ ไม่ได้อ่านว่า counterian นะลูกนะ อ่านว่า counter ion นะคะ ความหมายของเขาก็คือตัวดุลประจุ เอาละทีนี้มาดูต่อค่ะว่าแล้วเราจะอ่าน อะไรยังไงต่อ มีอะไรที่แตกต่างจาก complex ที่เป็นกลางบ้างนะคะ อย่างที่2ค่ะ นอกเหนือจากการอ่านเหมือนกับ complex ที่เป็นกลางแล้ว เราจะต้องอ่านตัวดุลประจุเพิ่มขึ้นมาเป็นลำดับสุดท้ายนะคะ อ่าน ครูเขียนได้ขี้เหร่มากนะคะ ขออนุญาตลบ อ่านตัวดุลประจุ ในรูปของเกลือนะคะ อ่านตัวดุลประจุในรูปของเกลือค่ะ คำว่าเกลือมันเหมือนกับเราอ่านเกลือแกง พวกเราลองนึกเกลือแกง NaCl เวลาเราอ่านเราอ่านว่าโซเดียมคลอไรด์เพราะฉะนั้นตัวลงท้ายเนี่ยเวลาที่อ่านในรูปของเกลือคำลงท้ายมักจะลงเสียง ท้ายด้วยคำว่า I นะคะหรือเกลือบางชนิดอาจจะลงท้ายด้วยคำว่า ate นะคะ อย่างนี้เป็นต้นค่ะ เอาละ อย่างที่ สองข้อที่ครูให้ไปนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างกันดีกว่านะคะ ตัวอย่าง อย่างเช่น โครเมียมนะคะ เกิดพันธะกับลิแกนเอทิลีนไดอะมีนนะคะ2โมเลกุล แล้วก็มีลิแกน ที่เป็นไซยาไนด์นะคะ หรือไซยาโนลิแกนอีก2ตัว แล้วก็ดุลประจุด้วย Cl นะคะ เอาละก่อนอื่นเราอาจจะลองหาเลขออกซิเดชันของโครเมียมก่อนก็ได้นะคะ ถ้าหาเลขออกซิเดชันของโครเมียมลองดูซิว่าเท่ากับเท่าไหร่ ถ้าโครเมียมเราไม่ทราบตั้งไว้เป็น x นะคะเอทิลีนไดอะมีนประจุเป็น0เพราะว่ามันมีความเป็นกลาง0คูณ2ก็ต้องได้0นะคะ ส่วนไซยาไนด์1ตัวลบ1มีอยู่2ตัวนะคะ มีอยู่2ตัวลบ1คูณ2ก็ได้ลบ2นะคะ โดยที่ประจุรวมของทั้งก้อน นะคะ จะต้องมีค่าตรงข้ามกับประจุของตัว counter ion counter ion ตัวคลอไรด์ขอโทษค่ะ ตัวคลอไรด์ตัวนี้มีประจุเท่ากับลบ1แปลว่าทั้งก้อนของ complex จะต้องมีประจุรวมเท่ากับบวก1นะคะ เท่ากับบวก1 x ลบ2เท่ากับบวก1 x เดียวก็จะเท่ากับบวก3ค่ะ เพราะฉะนั้นการอ่านชื่อนะคะ ก็ใช้หลักการเหมือนกับ complex ที่เป็นกลาง ตัวเอทิลีนไดอะมีนขึ้นต้นด้วยตัว E นะคะ ไซยาไนด์หรือไซยาโนขึ้นต้นด้วยตัว C เพราะฉะนั้น C มาก่อน E ก็ต้องอ่านตัวไซยาโนก่อน ซึ่งไซยาโนมีอยู่2ตัวนะคะ2ตัวก็ใช้ภาษาอังกฤษก็คือ di dicyano ถัดไปก็คือเอทิลีนไดอามีนมีอยู่ 2 พวกเราอาจจะบอกครูว่าถ้างั้นก็เป็นไดเอทิลีนไดอามีน แต่ในความเป็นจริงนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ลิแกนเป็นลิแกนประเภท bidentate ligand มันจะมี ตัวจำนวน prefix ที่อ่านชื่อเฉพาะนะคะอันนี้ครูเขียนให้ด้านนี้นะคะว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ลิแกนเป็น bidentate นะคะ bidentate ligand การอ่านจำนวน ให้ใช้ การอ่านแบบนี้นะคะ 2 แทนที่จะอ่านว่า di เราจะอ่านว่า bis ค่ะ ถ้า 3 เราจะอ่านว่า tris นะคะ ถ้า 4 ชื่อน่ารักมากเลยค่ะ คือ tetrakis นะคะ แต่เวลาที่เราทำจริงๆในชั้นเรียนของพวกเราเนี่ย ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะมีอยู่แค่นี้ค่ะ bis กับ tris นะคะ 2 ก็ bis 3 ก็ tris นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้มี 2 ตัวเราจะอ่านเป็น dicyano bis นะคะ แล้วพอเป็น bis เสร็จแล้วเนี่ยให้วงเล็บนะคะ ให้วงเล็บ ว่าลิแกนนั้นชื่ออะไรนะคะ bis cyan ขออภัยค่ะครูก็ พูดไปเรื่อยแล้วก็ผิดนะคะ bis ethylene diamine ค่ะ bis ethylene bis ethylene diamine วงเล็บปิดนะคะ อ่านชื่อลิแกนครบแล้ว 2 ตัวที่เหลือก็คือตัวโลหะนะคะ ตัวโลหะก็อ่านตามปกติได้เลย คือโครเมียม เลขออกซิเดชันต้องตามมานะคะ ห้ามลืม ก็คือ 3 นะคะ dicyano bis ethylene diamine โครเมียม 3 และตัวที่จะขาดไม่ได้ตัวสุดท้ายก็คือข้อ 2 ตัวนี้ก็คืออ่านตัวดุลประจุในรูปของเกลือนะคะ ถ้าอ่านในรูปของเกลือก็อ่านเป็นเสียง I ธรรมดานะคะ ก็คือคลอไรด์นั่นเอง อันนี้ก็คือวิธีการอ่านของ cationic complex นะคะ เดี๋ยวเราจะดูตัว anionic complex บ้างนะคะว่าอ่านยังไง เอาละค่ะ ถ้าเป็นตัว anionic complex นะคะ anionic complex นะคะ ตัว anionic complex วิธีการอ่านชื่อจะมีบางส่วนที่อ่านเหมือนกันกับ neutral complex แต่บางอย่างก็มีรายละเอียดที่แตกต่างไปนะคะ อะไรบ้างที่แตกต่างสำหรับ complex ประจุลบนะคะ แน่นอนต้องให้พวกเราเข้าใจภาพของประจุ ของ complex ก่อน ในวงเล็บปีกกา ซึ่งครูบอกว่าวงเล็บปีกกาเรียกว่า coordination sphere นะคะ มีประจุรวมของทั้งหมดเนี่ย เป็นลบนะคะ แน่นอนตัวดุลประจุแทนที่ จะเป็นลบนะคะก็ต้องเป็นบวกนะคะเวลาที่เป็นบวกเนี่ยเราจะต้องเขียนไว้ข้างหน้านะคะเหมือนกับ โดยสามัญทั่วไปของการอ่านสารประกอบไอออนิกนะคะโซเดียมคลอไรด์เราอ่านตัวโซเดียมบวกนะคะก่อนที่จะอ่านตัวประจุลบนะคะอันนี้ก็เหมือนกันก็ต้องอ่านก้อนที่เป็น ตัว counter ion ก่อนตัวดุลประจุก่อนนะคะ ตัวนี้ตัวดุลประจุจะต้องเป็นบวกนะคะ ตัวนี้ตัวดุลประจุ ก็จะเป็นประจุบวกอะไรก็ตามที่สามารถเอามาเป็นประจุบวกแล้วจับกับก้อน complex ได้ซึ่ง หนึ่งเลยขนาดอาจจะต้องใกล้เคียงกันขนาดต้องเหมาะสมนะคะตัวดุลประจุที่เขานิยมมักจะใช้อย่างเช่นตัวโพแทสเซียมไอออนนะคะหรืออาจจะเป็นแอมโมเนียมไอออนหรืออาจจะเป็นโลหะ ชนิดอื่นๆโลหะหนักเมอร์คิวรีก็มีในบางสารประกอบเชิงซ้อนนะคะ เอาละค่ะทีนี้ลองมา สรุปกันว่าแล้วเราจะอ่านยังไงนะคะขั้นต้นเลยอันที่1เราต้องอ่านชื่อตัวดุลประจุก่อนค่ะ อ่านชื่อตัวดุลประจุ ถ้าใช้โพแทสเซียมก็อ่านโพแทสเซียมธรรมดานะคะต่อให้มีจำนวนโพแทสเซียมห้อย2ห้อย3นะคะต่อให้มีห้อย2ห้อย3ก็ตามมันก็ไม่ต้องอ่านจำนวนของตัวดุลประจุใช้หลักการอ่านเหมือนกับสารไอออนิกทั่วๆไปนะคะ อ่านตัวดุลประจุเสร็จแล้วก็ให้อ่าน จำนวน ลิแกนนะคะตาม ลำดับ ตัวอักษรอันนี้จะเป็นส่วนที่คล้ายคลึงกับ neutral complex และนะคะ อ่านจำนวนลิแกนตามลำดับปกตินะคะจนกระทั่งมาถึงข้อที่3แล้วค่ะข้อที่3ก็คือการอ่านชื่อโลหะนะคะ การอ่านชื่อโลหะนั้นถ้าเป็น complex ประจุลบ anionic complex จะต้อง ลงท้ายนะคะจะต้องลงท้ายชื่อโลหะ ลงท้ายชื่อโลหะ ลงท้ายชื่อโลหะ ด้วย คำว่า ate นะคะ ate ลงท้ายด้วยคำว่า ate ในบางกรณีจะต้องย้อนกลับไปใช้ชื่อละตินเดิมนะคะในโลหะบางชนิดแล้วก็ลงท้ายด้วยคำว่า ate ค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะสแกนเดียม จากที่เราอ่านว่าสแกนเดียมถ้าอยู่ในรูปของ anionic complex เราจะอ่านว่า scandate ไทเทเนียมพวกเราคงอ่านได้ถูกต้องนะคะ ก็คือ titanate วานาเดียมเป็น vanadate โครเมียมเป็น chromate ทีนี้พอเป็นมังกานีสนะคะ เป็นมังกานีสก็จะอ่านเป็นมังกาเนต ถัดไปก็คือมังกานีสนะคะ มังกานีสก็จะเป็นมังกาเนต ถัดไปตัวนี้ iron เราไม่ได้อ่านว่า ironate นะคะตรงตัวนี้ล่ะค่ะที่ต้องย้อนกลับไปใช้ชื่อละตินเดิมนะคะ เราต้องอ่านเขาเป็น ferrate เอาละถ้าเกิดว่าเป็นตัวถัดไปค่ะก็คือ cobalt ก็จะเป็น cobaltate นะคะ cobaltate ถัดไปอีกเลขอะตอม 28 นิกเกิลก็เป็น nickelate นะคะ 29 cuprate นะคะ แล้วก็พวกเราเป็น cuprate แล้วกันนะ พวกเราชอบเป็น cuprate cuprate อย่างเงี้ยนะคะ <laughs> อ่ะ ถัดไป zinc นะคะ เป็น zincate ค่ะ มันยังมีธาตุบางตัวที่สามารถเกิดเป็นสารเชิงซ้อนได้นะคะ แล้วก็ที่ต้องกลับไปใช้ชื่อละตินเดิมอย่างเช่น gold นะคะ AU ตัวนี้คือธาตุทองนะคะ เขากลับไปใช้ชื่อละตินเดิมก็คือ aurum นะคะ ลงท้ายด้วยเสียง ate ก็จะกลายเป็น aurate นะคะ silver ก็จะเปลี่ยนไปใช้ชื่อเป็น argentate ก็จะกลายเป็น argentum นะคะอาจกลายเป็น argentate ค่ะ หรืออย่าง lead นะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็น plumbate เอาละค่ะ ทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างของการอ่านชื่อสารเชิงซ้อนที่เป็นลบนะคะ ตัวอย่างอย่างเช่น สารตัวนี้ K Pt NH3 นะคะ แล้วก็ Cl3 ค่ะ เอาละ อย่างที่บอกว่าขั้นที่ 1 คือต้องอ่านตัวดุลประจุก่อนนะคะ อ่านตัวดุลประจุก่อน ตัวดุลประจุในที่นี้คือโพแทสเซียมนะคะ โพแทสเซียมนั้นประจุ 1 บวก แปลว่าก้อนนี้ทั้งก้อนต้องมีประจุ 1 ลบ ลองหาเลขออกซิเดชันของแพลทินัมกันค่ะ ว่าเท่ากับเท่าไหร่ ถ้าแพลทินัมเริ่มต้นเราไม่ทราบ เราเป็น x ก่อนนะคะ แอมโมเนียมีอยู่ 1 โมเลกุล ซึ่งแอมโมเนียเป็นกลางประจุเป็น 0 นะคะ ตัวคลอโรลิแกน 1 ตัว 1 ลบ 3 ตัวก็จะเป็น 3 ลบนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้มีประจุรวมเท่ากับลบ1นะคะ เท่ากับลบ1แปลว่า x ลบ3เท่ากับลบ1 x เดียวย่อมเท่ากับบวก2นั่นเองนะคะ เอาละทีนี้เราอ่านตัวดุลประจุ ตัวดุลประจุคือโพแทสเซียม แล้วก็อ่านว่าโพแทสเซียม อ่านตัวดุลประจุเสร็จแล้ว ทีนี้มาอ่านในส่วนของ complex นะคะ อ่านเหมือนกับ neutral นั่นแหละ หลักการเดียวกันคืออ่านตามลำดับลิแกนนะคะ ลิแกนที่มีอยู่ 2 ตัวก็คือลิแกนแอมมีนขึ้นต้นด้วยตัว A ลิแกนคลอโรขึ้นต้นด้วยตัว C ก็ต้องอ่านตัวแอมมีนก่อนนะคะ แอมมีนนั้นมีโมเลกุลเดียว เพราะฉะนั้นเราอ่านได้เลยไม่จำเป็นจะต้องใช้คำว่าโมโนนะคะ โพแทสเซียม แอมมีน คลอโรมีอยู่ 3 ตัวก็เป็นไตรคลอโร ไตรคลอโร อ่านลิแกนเสร็จแล้วถัดไปก็ต้องอ่านตัวโลหะนะคะ ก็คือแพลทินัม ตัวแพลทินัมนั้นอยู่ในรูปของสารที่เป็นanionic complex จากแพลทินัมก็ต้องเปลี่ยนลงท้ายด้วยคำว่า ate กลายเป็น platinate นะคะ แล้วก็กำกับด้วยเลข oxidation ค่ะ ก็คือ 2 ชื่อนี้จึงสรุปได้ว่าเป็นโพแทสเซียมแอมมีนนะคะไตรคลอโรแพลทิเนต2นั่นเองค่ะ